กุหลาบยำบู หรือกุหลาบจามุนในเวอร์ชั่นไทย เคยได้ยินชื่อกุหลาบยำบูกันไหม ฟังดูคล้ายกุหลาบจามุนที่เจอบ่อยๆในร้านอาหารอินเดีย นั่นแหละที่เรียกว่ากุหลาบยำบู เป็นเวอร์ชั่นไทยมุสลิมของกุหลาบจามุนละกัน ซึ่งต่างคนต่างก็มีเอกลักษณ์เป็นของตัวเอง กุหลาบจามุนจะเป็นลูกกลมๆ สีน้ำตาลเข้ม แต่กุหลาบยำบูจะเป็นทรงลีลี หัวแหลมทั้งสองด้าน สีทองสวยเหมือนลูกอมทอด ส่วนที่มาของชื่อนั้นมีคำว่ากุหลาบ เพราะน้ำเชื่อมของขนมนี้หอมเหมือนกลิ่นกุหลาบ ส่วนจามุนหรือยำบู ก็แปลว่าลูกหว้า ขนมนี้มีต้นกำเนิดตั้งแต่ยุคเปอร์เซีย และแพร่มาทางอินเดียตอนเหนือ ก่อนจะถูกปรับสูตรไปเรื่อยๆ ตามแต่ภูมิภาค ตั้งแต่มาเลเซีย สิงคโปร์ จนถึงชุมชนมุสลิมในไทย ถึงแม้หน้าตาจะไม่เหมือนกัน แต่ที่เหมือนกันก็คือความหวาน ถ้าใครอยากชิม ลองไปดูตามชุมชนมุสลิมก็ได้ เช่น มัสยิดบางอ้อ มัสยิดมหานาค หรือแถวตลาดเก่ามีนบุรี ก็มักจะมีขายช่วงเย็นถึงค่ำ กุหลาบยำบูจากเปอร์เซียสู่ชมพูทวีป และเดินทางข้ามน้ำข้ามทะเลมาจบในจานของชาวไทยมุสลิม หวานละมุน หอมชวนฝัน ไม่เหมือนใครเลยจริงๆ